ผมมีปูม้าอยู่ประมาณ10ตัวครับ เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ เข้าช่องฟรีซเอาไว้สดใหม่ วันนี้ก็จะทำเป็นปูม้าผัดผงกะหรี่ครับ สำหรับผัดผงกะหรี่นี่ผมเคยทำไปแล้ว ครั้งหนึ่ง แต่อันนั้นจะเป็นปูทะเลนะครับ คราวนี้จะเป็นปูม้านะครับ เดี๋ยวเราไปทำปูม้าผัดผงกะหรี่กันครับ ตอนนี้เครื่องทุกอย่างผมไปเตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ อันนี้ก็กระเทียมสับครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยปรุงเลยนะครับ ผมใช้ผงกะหรี่ ช้อนโต๊ะหนึ่งพูนๆเลยครับ ตอนนี้ปูเริ่มสุกครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไข่ครับ เดี๋ยวขอตีไข่ก่อน ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ ตีตีตีให้มัน เละๆอย่างนี้ครับ <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวแป๊บนึง ทีนี้ก็ใส่หอมใหญ่ครับ โอ้ ไม่ได้คนครับนี่เกือบติดกันแล้วครับ ผมจะขอใส่น้ำหน่อยนะครับ ไม่ใส่เยอะนะครับ ใส่แค่พอให้มันไข่มันละลายครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ใส่นมด้วยครับ ตอนนี้ผมจะขอปรุงรสแล้วครับ ซีอิ๊วขาวครับ 3เลย ซอสปรุงรสครับ 1พอ น้ำมันหอย 1ช้อนเหมือนกันครับ น้ำตาลทรายสัก2ช้อนชาครับ ทีนี้เราก็ ผัดครับ ผัดให้ เข้ากัน ใส่นมสักหน่อยครับ แล้วก็ผมจะใส่ผักนะครับ ทั้งหมดนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะผัดให้เข้ากันครับ นี่ น่ากินมากครับ ตอนนี้พวกตั้งโอต้นหอมอะไรสุกหมดแล้วครับ ก็สุดท้ายครับ พริกชี้ฟ้าแดงครับ เพิ่มความสวยงามครับ เรียบร้อยครับสำหรับปูม้าผัดผงกะหรี่ของผมในวันนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ปูม้าผัดผงกะหรี่ครับ